สวัสดีครับเพื่อนๆพามาเอาผึ้งเหมือนเดิมนะครับ หลังนี้เป็นกล่องผึ้งพันธุ์เก่านะครับเพื่อนๆ หลังนี้ก็อยู่ประมาณ 3 เดือนนะครับเพื่อนๆชมกันนะครับ ก็ถือว่าไม่ใหญ่นะครับเพื่อนๆแต่ก็พอได้อยู่นะครับ เพราะแผ่นเขายาวนะครับ ตัดน้ำหวานกันครับ หนาอยู่นะครับเพื่อนๆ ใหญ่หนาอยู่ครับ พอได้อยู่นะครับรังนี้ เสียงไก่แทรกเข้ามานี่เป็นเสียงไก่ที่บ้านนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ที่สวนยางนะครับ ที่สวนยางมีแต่ป่านะครับ ผมพากเสียงที่บ้านนะครับ ที่สวนแค่ถ่ายไว้เฉยๆนะครับ ค่อยมาตัดคลิปแล้วก็พากเสียงใส่ทีหลังนะครับเพื่อนๆ รับประกันคุณภาพครับ ใส่ถุงใหม่สะอาด ตัวอ่อนเราก็ใส่ถุงนะครับ น้ำหวานเราก็ใส่ถุงใหม่นะครับเพื่อนๆแยกอย่างชัดเจนนะครับ ตัวอ่อนที่อีกฝั่งติดน้ำหวานอีกฝั่งเป็นตัวอ่อนเราก็ตัดทิ้งนะครับเพื่อนๆ เราไม่เสียดายนะครับ ลูกค้าซื้อไปได้แต่น้ำหวานล้วนๆนะครับไม่ปนตัวอ่อนแน่นอนนะครับ มาสรุปผลงานกันนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ